โรงเรียนบ้านแม่ลองขอเสนอ โรงเรียนบ้านแม่ลอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ 207 หมู่ 1 บ้านแม่ลอง ตำบลหางดง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 มีเนื้อที่ทั้งหมด 5 ไร่ 1 งาน 29 ตารางวา มีระยะทางห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 3 กิโลเมตร 800 เมตร ปัจจุบันมีนายสุวรรณ ตาสา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้น ป.1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 102 คน โรงเรียนบ้านแม่ลองจัดการเรียนการสอนโดยยึดหลักการมีส่วนร่วม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดี การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จากการประชุมการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้จัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอน แบ่งออกเป็น 2 รูปแบบดังนี้ 1. การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์
สามารถแปลงค่านะคะ ให้เป็นกิโลกรัม นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเราตอบได้แล้วนะคะ
มนุษย์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือว่ายุคประวัติศาสตร์ที่เซนเลือกตอนนี้เซนเลือกวาดยุคไหนครับ เอาอันนี้ก็แล้วกันนะคะ ข้อที่ 3เขาบอกว่า การเล่นเกมในโพรงหญ้าจะทำให้ปลอดภัย
2. การจัดการเรียนการสอนแบบออนดีมานด์
กออึกึหออึหึรออึ สวัสดีค่ะวันนี้ไอชาจะมาท่องอังกฤษไปเริ่มกันเลย A shirt a T-shirt a blouse a skirt a hat.
5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 20.